สวัสดีครับ ผมหนึ่งนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่เวียงจันทน์นะครับ จะพามาแนะนำร้านอาหารชื่อร้านสายลมเย็น2นะฮะอยู่ตรงไหนนะครับคุณเป้อยู่ตรงคูเวียงใช่ไหม
ถนนคูเวียง
ถนนคูเวียงเนี่ยผมมีไกด์ประจำท้องถิ่นด้วยนะครับ ชื่อน้องเป้นะครับของลาวคุณเป้ทักทายหน่อยนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะว่าที่นี่มีอะไรน่ารับประทานบ้างฮะเดี๋ยวเราหันไปดู มันก็จะมีป้ายนะครับ ป้ายเขียนอยู่นี่เลยนะครับ นี่นะครับนี่ครับ อ่านว่าอะไรนะคุณ
ห้านอาหารและเฮือนพักสายลมเย็น2
โอเคนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูเนี่ยครับ อันนี้คือบริเวณนะโอเคอันนี้มีเนื้อที่ประมาณกี่ไร่ครับคุณเป้
2 ไร่ครับ
2 ไร่นะครับ ใครที่อยากมาเที่ยวลาวในนครเวียงจันทน์นะครับ ร้านอาหารนี้คือผมแนะนำเลยอร่อยทุกอย่างนะครับ แล้วก็ข้างในนี่มีที่พักด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูร้านอาหารกันก่อนเลยอ่ะไปน้องเป้ไปเดี๋ยวเราไปเดินดูร้านอาหารกันไปเราแผนอันนี้นะครับ ร้านอาหารของน้องเขาเนี่ยเราเดินเข้ามา อันนี้นะครับ ขวามือของผมเนี่ยฮะจะเป็นร้านทำครัว อันนี้คุณแม่น้องเป้นะครับกำลังสั่งงานอยู่นะฮะร้านนะฮะอันนี้นะครับ คุณแม่สวัสดีครับ นี่นะครับ เป็นแม่ครัวใหญ่ทำอาหารนะครับ นี่นะครับ ร้าน เดี๋ยวผมขออนุญาตคุณแม่เข้าไปดูข้างในหน่อยนะครับเนื่องจากว่าตอนกลางวันน่ะจะมีพนักงานจากส่วนราชการกับทั่วไปเนี่ยมาทานอาหารเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่เขาก็เลยต้องเตรียมอาหารไว้ก่อนแล้ว เพราะว่าพอเวลามาทีเนี่ยจะเยอะมากเลยนะฮะเดี๋ยวลองดูนะครับโอเคปิดอันนี้คือบรรยากาศที่ร้านนะครับ สะอาดนะครับ เป็นระเบียบนะครับ นี่นะครับ โอเค เดินเลยครับเดินได้เลย แล้วก็มีสำหรับที่นั่งรับรองเนี่ยมีทั้งข้างนอกใช่ไหมคุณเป้นะ
ข้างนอกแล้วข้างใน
เป็นลมนะ แล้วก็เป็นแอร์นะคุณเป้เปิดโอเคขอบคุณครับ อันนี้นะครับ อันนี้โอเคขอบคุณครับน้อง ข้างในก็จะมีเครื่องดื่มอยู่โซนนี้นะครับ ก็เรียกพนักงานหยิบได้เลยนะครับนี่ฮะดูมีไอติมรับประทานด้วยนะมีราคาบอกเรียบร้อยนะครับ อันนี้นะครับ นี่นะฮะนี่ไอติมยี่ห้อหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูก่อนนะฮะแล้วก็จะเป็นที่นั่งเนี่ยถ่าย น่าจะรองรับได้ประมาณกี่คนเนี่ย หลักร้อยนะหมายถึงว่าร้านเราอะเนาะ นี่เลย โอเคครับ เราให้ดูแผน โอเค ครับ โอเคเดี๋ยวต่อไปผมจะกับน้องเป้นี่ผมจะพาท่านไปดูที่พัก อยู่ตรงด้านหลังนะครับก็คือในพื้นที่บริเวณเดียวกันเดี๋ยวเชิญน้องเป้เลยครับไปเดี๋ยวไปกัน ไปเป้เดินนำเลย ดูด้วย โอเคครับนี้นะครับ โอเค อันนี้เป็นที่จอดรถนะครับ โอเคแล้วก็ที่จอดมอเตอร์ไซค์อยู่นี่นะครับแล้วก็ข้างใน อันนี้เป็นอะไรครับน้องเป้ อันนี้ที่จะสร้างใหม่เนี่ย
ต่อเติม ร้านอาหาร
อ๋อเป็นร้านอาหารสำหรับทำที่นั่งฮะ
ต่อจากร้านเดิมเนี่ยพี่
ทำไมมี2ชั้นนะครับทำแบบ VIP ด้วยเหรอ
ข้างบนเป็นที่นอนคนทำงาน
อ๋อ
คนช่วยงาน
อันนี้นะครับนี่ครับพื้นที่ ร่มเย็นมากแบบน่ามาอยู่อย่างยิ่งนะฮะ ผม เชิญชวน เพื่อนๆนะครับที่อยู่ฝั่งไทยถ้า อยากจะมาเที่ยวที่นครหลวงเวียงจันทร์ประเทศลาวนะครับแนะนำให้มาพักที่บ้านสายลม2นะครับ มีทั้งอาหารแล้วก็ที่พัก แล้วก็อยู่ติดริมโขงใช่ไหมเราสามารถเดินไป
ใช่ ใกล้ๆใช่
เล่นที่ริมโขงได้เลยเนาะ อันเนี้ยดีมากเลย ตอนนี้เวลาประมาณเดี๋ยวผมดูนาฬิกาก่อน ตอนนี้10 โมงนะครับตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่29องศา อากาศดีมากเลยครับ
อืม
อันนี้ผมกำลังพาทุกท่านเนี่ยเดินไปที่เรือนพักนะครับ ที่ลาวเขาเรียกเรือนพักแต่ว่าบ้านเราเรียกโรงแรมเอาง่ายๆครับก็จะมีพี่ๆคอยต้อนรับอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
โรงแรมแมนชั่นประมาณเนี้ย
โอเค เนี่ยครับเราก็เดินไป
นี่ก็อยู่ไม่ไกลจาก ตลาดเช้านะ
เอ้า
ช้อปปิ้งมอลล์ก็ไม่ไกลเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ก็ไม่ไกลนะ
อย่างนี้เราเดินไปกี่นาทีได้ท่าน
ก็ประมาณ10 นาทีถึง
อ๋อ สำหรับนักท่องเที่ยวมา อันนี้นะครับอันนี้เป็นอะไรครับท่านอันนี้เป็นอะไร
อันนี้เป็น
เรือนพัก
ที่ลาวเขาเรียกเรือนพักก็ได้ บ้านพักก็ได้
บ้านพักก็ได้อันนี้นะครับเป็นอย่างนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมแพนให้ดูก่อน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน โอเคครับ พอเราเข้ามาใช่ไหมครับ แน่นอนเราก็ต้องมาติดต่อที่เคาน์เตอร์ก่อนนะฮะ ไปเคาน์เตอร์
ไอ้บิ๊ก
ไปเดี๋ยว อันนี้เรือนพักนี่คืนหนึ่งคืนเท่าไหร่ท่าน
อันไอ้บิ๊กขึ้นเท่าไหร่หรอ 140,000 140,000 140,000 กีบ
140,000 กีบ
ครับ
ประมาณเท่าไหร่500 บาทไทย
เป็นเงินบาทเท่าไหร่ครับ
ประมาณ500เนอะ
อ่า
ใช่
ประมาณ300-400
อ๋อ คือเมื่อก่อนผมมาพักเนี่ยตกคืนหนึ่งประมาณ500แต่เนื่องจากว่าตอนนี้เงินบาทของไทยแข็งค่าขึ้นมันก็เลยตกคืนหนึ่งประมาณ400นิดๆนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องกันเลยดีกว่าไป เข้าไปดูห้องกัน เขาเดินเข้าไป ดูห้องกัน มีห้องไหนนะที่เราดู โอเคครับแผนเดี๋ยวตามน้องไปเลยฮะ สักห้องหนึ่ง
ห้องไหนแล้ว
ห้องริมเลยครับห้องริมเลยครับนี่ก็ได้ครับอันนี้นะครับเป็นห้องที่พักนะ แบบนี้นะครับเนี่ยคือประตูแล้วเราก็เดินเข้าไป โอเค นี่นะครับ ที่นี่สร้างมานานแล้วนะครับเป็น10 ปีแล้วแต่ว่ายังสะอาด ครับ เป็นส่วนตัวแล้วก็ ตัวน้องเป้เองเขาเป็นนักกีฬาแบดอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะฮะก็คืออันนี้คือกิจการบ้านเขานะครับ ยังไงผมก็เชิญเพื่อนๆนะฮะที่เป็นนักแบดเนี่ยยังไงมาเที่ยวประเทศลาวก็อย่าลืม น้องเป้ลาวนะครับจริงๆเขาชื่อท้าวโยธินนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนึงครับ โอเค นี่คือบริเวณห้องนะฮะ ผมแผนให้ดู มีทีวีตู้เย็นครบนะครับทีวีตู้เย็น ครับแล้วก็ห้องน้ำฮะ ไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำเป็นแบบนี้นะครับ มีอ่างล้างหน้าอยู่ซ้ายมือนะครับขวามือนี่แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่นี่นะครับ นี่นะครับ โอเค ในนี้มีจำนวนประมาณกี่ห้องนะครับคุณเป้
13 ห้อง
มีประมาณ13ห้องนะฮะเดี๋ยวเราเดินดูเนี่ย บรรยากาศข้างในเนี่ย อันที่เห็นมืดๆนี่ไม่ใช่อะไรนะ เช้าอะ ไปเดิน เดี๋ยว ผมจะพาทุกท่านไปดู บ้านของน้องเป้ที่นอนแล้วก็ด้านหลังจะมีสวนสำหรับมานั่งเล่นด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูต่อ นะคุณเป้ เดี๋ยวไปดูบ้านสามหลังของคุณใช่ไหม
ใช่พี่
โอเคไปเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน ชิบ ชิบชิบ อันนี้ผมเดินมาทางด้านหลังนะครับเป็นสวนของบ้าน ของเรือนพักสายลมนะฮะเนี่ยผมแพนเลย อันนี้ครับ โอเค เราก็เลี่ยงรถหน่อย ฮึดชา โอเค ข้างหลังนี่เป็นคล้ายๆที่นั่ง จะทานกาแฟจิบกาแฟหรืออะไรก็ได้นะฮะแล้วก็มีบ่อน้ำที่ คุณพ่อน้องเป้เขาขุดเอาไว้นะครับ เป็นสวนอย่างนี้ นะครับ โอ้
รีสอร์ทครับเป็นรีสอร์ท
อันนี้เป็นรีสอร์ท ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราก็ เข้าไปดู ที่บ้านน้องเป้ที่ renovate แล้วทำเป็นอะไรนะห้องคาราโอเกะใช่ไหม
อ๋อไม่รู้ว่าเขาเปิดหรือเปล่า
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
ดูแค่หลังก็ได้ดูแค่ตรง
โอเคได้
ข้างนอก